สวัสดีค่ะ ลูกค้าทำรายการอะไรคะ
มาทำ เอ ที เอ็ม ค่ะ
ทำ เอ ที เอ็ม เนาะ ขอสมุดบัญชีกับบัตรประชาชนด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ทำ เอ ที เอ็ม นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะคะ อ่า พี่ชื่อนางสาวชนทิชาภูสิรินะคะ เลขที่ใบอนุญาตเลขที่ ห้าแปดศูนย์ สี่ศูนย์สอง ห้าหกสามสอง นะคะ บัตร เอ ที เอ็ม ของเราตอนนี้นะคะ จะมีอยู่สี่ประเภทนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนาะ สามตัวนี้จะเป็นตัวที่มีประกันความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุให้นะคะ ตัวแรกจะเป็นเป็นอาจจะเป็นบัตรธรรมดาเนาะ ไม่มีความคุ้มครองไม่มีอะไรใดๆให้เลยนะคะ ส่วนสามตัวนี้นะคะ จะมีประกันความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุให้นะคะ ตัวนี้เป็นบัตรที่มีความคุ้มครองสูงสุดของเรานะตอนนี้นะคะ ชื่อว่าบัตรกรุงไทยพาลาเดียมเนาะ จะได้ค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุทุกกรณีไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อปีครั้งละ สองหมื่น บาทนะคะ กรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุภายในประเทศได้ ห้าแสน บาท นะคะ และจะมีตัวอื่นๆเสริมขึ้นมาก็คือ อ่าความคุ้มครองเกี่ยวกับพวกเรื่องรถอย่างเช่น ถ้าลูกค้าขับรถไปรถน้ำมันหมด มีบริการเติมน้ำมันให้ฟรี สิบ ลิตรต่อปี รถสตาร์ทไม่ติด มีบริการชาร์จแบตให้จัมแบตให้ฟรี รถตกหลุมมีบริการรถยกรถลากให้ฟรี ยี่สิบห้า กิโลเมตรนะคะ ตัวนี้ เวลาในการเคลมถ้าเกิดว่าลูกค้าเกิดอุบัติเหตุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถล้ม แมลงสัตว์กัดต่อย มีดบาดแขนหักขาหักตกบันได ที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุนะคะ เคลมได้หมดเลยที่ขอนแก่นราม ราชพฤกษ์ โรงพยาบาลกรุงเทพ ลูกค้าไม่ต้องสำรองจ่ายนะคะ พอเกิดอุบัติเหตุปุ๊บลูกค้าไปเลยสามโรงพยาบาลนี้เนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นอ่าหลักๆแล้วจะเป็นโรงพยาบาลเอกชนนะคะ ลูกค้าเพียงแค่ยื่นบัตร เอ ที เอ็ม สีดำใบนี้ให้พยาบาล พอไปถึงที่ห้องฉุกเฉินอ่ะเขาจะถามอยู่แล้วว่าลูกค้ามีประกันอะไรไหม ลูกค้าสามารถยื่นบัตร เอ ที เอ็ม ใบนี้กับบัตรประชาชนให้พยาบาลได้เลยนะคะ เคลมในค่ารักษาต่ออุบัติเหตุครั้งละ สองหมื่น บาท ตัวนี้มีสิทธิพิเศษอย่างอื่นอีกก็คือ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเดินทางไปต่างประเทศเกิดเสียชีวิต ที่ต่างประเทศนะคะได้หนึ่งล้านบาทเนาะ ตัวนี้จะอยู่ภายใต้ความคุ้มครองของบริษัททิพยประกันภัยนะคะ ส่วนตัวที่สองนะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ บัตรสีน้ำเงิน ชื่อว่าบัตรอ่า Blue Diamond Extra นะคะ ตัวนี้จะได้ค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุครั้งละ หนึ่งหมื่น บาท ไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อปีนะคะ เสียชีวิตจากอุบัติเหตุได้ สองแสน บาท ตัวนี้จะไม่ได้ความคุ้มครองเกี่ยวกับพวกเรื่องรถยกรถลากเติมน้ำมันชาร์จแบตนะคะ แต่จะได้เป็นตัวนี้แทนก็คือ ถ้าเกิดในกรณีที่ลูกค้าเข้ารักษาตัวเนื่องจากอุบัติเหตุติดต่อกันเกิน สี่ วัน จะได้เป็นค่าชดเชย หนึ่งหมื่น บาท ตัวนี้อยู่ภายใต้ความคุ้มครองของบริษัท ของบริษัท เค พี ไอ กรุงไทยพาณิชย์ประกันภัยนะคะ ส่วนตัวนี้ จะเป็นบัตรมีประกันเหมือนกันนะคะ ได้ความได้ค่ารักษาพยาบาลต่อครั้งครั้งละ ห้าพัน บาทเนาะ เสียชีวิตจากอุบัติเหตุได้ หนึ่งแสน บาท ตัวนี้จะไม่มีความคุ้มครองเกี่ยวกับพวกเรื่องรถยกรถลาก ไม่มีตัวชดเชยชดเชยให้ หนึ่งหมื่น บาท แต่จะเป็นตัวนี้ก็คือ อ่ามีความคุ้มครองการถูกโจรกรรมที่ตู้ เอ ที เอ็ม ครั้งละ ห้าพัน บาทต่อปีเนาะ ความคุ้มครองอยู่ภายใต้ของบริษัททิพยประกันภัยนะคะ ตัวนี้ค่าธรรมเนียมรายปีอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้จะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนาะ ตัวนี้ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และบัตรธรรมดาจะอยู่ที่ค่าธรรมเนียมปีละ สองร้อย บาท ทุกตัวจะมีค่าทำบัตรรายอ่าค่าทำบัตรด้วย หนึ่งร้อย บาทนะคะ ลูกค้าสนใจจะเป็นตัวไหนดีคะ เอาเป็นตัวที่มีความคุ้มครองสูงสุดเลยไหมคะ
เอาเป็นบัตรเพอค่ะ
บัตรเพอตัวนี้นะคะตัวนี้จะเป็นตัวที่มีความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุให้ครั้งละ
ใช่ค่ะ
ห้าพัน บาทเนาะ ไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อปี อยู่ภายใต้ความคุ้มครองของบริษัททิพยประกันภัยนะคะ
ค่ะ
ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อ่า ปีนี้เป็นปีแรกเนาะ จะมีค่าทำบัตรด้วย หนึ่งร้อย บาทนะคะ
มันจะเป็น
อันนี้บัตรลูกค้านะคะที่ลูกค้าเลือกเลือกเลือกนะคะ ก็คือบัตรกรุงไทยอ่าเดบิตนะคะ เป็นบัตรเพร์ลเนาะเป็นบัตรเพร์ลนะคะ อ่ากดกดเงินต่อครั้งได้สูงสุดต่อวันไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะแต่ว่าได้ต่อครั้งครั้งละไม่เกิน
ค่ะ
สองหมื่น บาทนะคะ ตรงนี้เนาะ ค่าธรรมเนียมบัตรจะอยู่ที่ปีละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ
อืม
ตัวนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะคะ เบิกได้สูงสุดไม่เกินแสนห้านะคะ ช่องทางการติดต่อธนาคารนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท กรุงไทย ดอท คอม นะคะ หรือจะเป็นเบอร์โทร call center ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 ช่องทางอื่นๆก็คือ Facebook Twitter YouTube Line Instagram ลูกค้าเพียงพิมพ์แค่คำว่ากรุงไทยแคร์นะคะ ข้อควรระวังนะคะ ลูกค้าจะต้องระมัดระวังรักษารหัสลับรหัส เอ ที เอ็ม นะคะ ไว้เป็นความลับไม่เปิดเผยให้บุคคลภายนอกทราบนะคะ ภายหลังจากที่ลูกค้าทราบทันทีว่าบัตรหายให้โทรอายัดบัตรทันทีนะคะ ที่เบอร์ call center เนาะ แล้วก็ลูกค้าสามารถทำบัตรใหม่ได้ทุกสาขานะคะ ถือสมุดบัญชีและบัตรประชาชนทำบัตรใหม่ได้เลยนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ถ้าลูกค้ามีการกดรหัสผิดโดยไม่ อ่าโดยไม่จำเป็นเกินจำนวนสามครั้งติดต่อกัน บัตรจะถูกล็อกแล้วก็ลูกค้าสามารถมาปลดล็อกบัตรได้ที่สาขาทุกสาขา ถือบัตร เอ ที เอ็ม บัตรประชาชน แล้วก็สมุดบัญชีไปปลดล็อกที่สาขาได้เลยนะคะ
ค่ะโอเคค่ะ หนูซื้อผิดอันให้จี ขอโทษค่ะ หนูซื้อผิดอันให้จี
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นคู่มือของบัตร เอ ที เอ็ม ที่ลูกค้าเลือกบัตรโปรนะคะ ค่ารักษาครั้งละ ห้าพัน บาทเนาะ เสียชีวิตจากอุบัติเหตุได้ หนึ่งแสน บาท ตัวนี้มอบให้ลูกค้าถือกลับไปศึกษาคู่มือด้านในนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตารางเปิดเผยข้อมูลผลิตภัณฑ์ของบัตร เอ ที เอ็ม นะคะ ลูกค้าสามารถถือกลับได้เลยนะคะ
โอเคค่ะ
ลูกค้ารบกวนตอบแบบสอบถาม สี่ ข้อนะคะ ข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ด้านล่างนะคะ ลงชื่อนะคะ ชื่อแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวนะ เหลือ เหลือใบคำขอต้องเซ็นไหม อีกรอบไหม ลูกค้ากดรหัส เอ ที เอ็ม หกหลักและตามด้วยปุ่มโอเคสีเขียวค่ะ โอเคนะคะ